ก่อนอื่นแม่จะทำผัดผักก่อนนะคะ โดยทุกครั้งก่อนทำผัดผักเนี่ย แม่จะชอบเอาผักเนี่ยไปลวกก่อน ใส่เกลือเล็กน้อยสีจะได้สวยๆนะคะ ลวกในน้ำเดือดสักครู่พอสุกค่ะ แล้วก็เอาผักที่ได้ไปน็อกน้ำเย็นค่ะค่ะ หลังจากได้ผักลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ก็จะมาเริ่มทำผักผัดเนยเลยค่ะ แม่จะใช้น้ำมันพืชนะคะ ผสมกับเนยจืด ใส่เห็ดชิเมจิดำลงไปก่อนเลยนะ เพราะว่าเห็ดเนี่ยเราไม่ได้เอาไปลวกเนาะ แล้วมันก็สุกยากนิดนึง แม่จะใช้ไฟกลางๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนเห็ดเนี่ยมันเริ่มจะดูสุกนิ่มแล้ว ก็จะใส่พวกผักลวกที่เราลวกเอาไว้อะค่ะลงไปเลย ผักพวกนี้มันลวกสุกแล้วไม่ต้องผัดนานนะคะ ปรุงรสด้วยพริกไทยกับเกลือแค่นี้เองค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับผักผัดเนย มาต่อกันด้วย Salmon teriyaki เลยนะคะ วิธีทำแซลมอนให้มันหนังกรอบๆเนี่ยง่ายมากๆเลย ใช้กระทะเทฟลอนนะคะ ไฟอ่อนๆค่ะ อ่อนมากๆเลยนะคะ เอาด้านหนังนะคะ ลงไปกริลก่อนค่ะ วางทิ้งไว้เลยค่ะ พอหนังกรอบก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ แล้วก็วางด้านข้างที่เป็นเนื้อลงไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ราดซอสเทอริยากิค่ะ วันนี้แม่ใช้ยี่ห้อยามาโมรินะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ หรี่เป็นไฟอ่อนเหมือนเดิมค่ะ เพราะกระทะมันร้อนอยู่แล้วเนาะ แค่นี้เองค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้ Salmon teriyaki อร่อยๆจ้าเราจะมาต่อกันที่พวกการตกแต่งนะคะ ก็คือบ้านไหนจะสะดวกทำแบบแม่ก็ได้ หรือไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะ จะใช้ไข่ดาวไข่เจียวไข่ม้วนธรรมดาก็ได้ อันนี้แม่แยกไข่แดงกับไข่ขาว แล้วก็เอามาเจียวแยกกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ นี่เรามาเริ่มจัดอาหารลงจานกันเลยค่ะ แม่จะใช้พิมพ์รูปแพนด้านะคะ วันนี้ใช้ข้าวญี่ปุ่นเนาะ เสร็จแล้วก็จะมีพวกสาหร่ายนะคะ ทริคง่ายๆของการทำสาหร่ายเนี่ย สาหร่ายมันต้องกรอบนะคะ เพราะว่าถ้าไม่กรอบเนี่ยเราจะกดไม่ติดนะคะ กดไม่ได้เลย นี่ แม่ก็ใช้สาหร่ายที่เป็นเอาไว้ห่อข้าวอะค่ะ ตัดเป็นแผ่นเล็กๆแยกไว้เนาะ ทำเป็นรูปแพนด้าอย่างนี้เลย น่ารักใช่ไหมล่ะ เสร็จแล้วก็เอาไข่ที่เราเจียวนะคะ แยกกันไว้เนาะส่วนนี้ก็เป็นไข่ขาวก็กะเอามาทำเป็นผ้าห่มก่อน ไม่รู้จะทำให้ยุ่งยากทำไมนะ แต่ว่าก็อยากทำอะเนาะใช่ไหม เสร็จแล้วก็เอานี่เลยไข่แดงที่แยกไว้ เอาพิมพ์กดอ่าผักนะคะ ให้มันเป็นรูปดอกไม้นี่ กดกดกด เสร็จแล้วก็มาตกแต่งต่อค่ะ เด็กที่บ้านเขาจะชอบกินผักนะ แม่ก็จะมีพวกกะหล่ำซอยเนาะ แล้วก็เอาผัดผักเนยเนี่ย ใส่ลงมา อย่างนี้เลย โรยงาขาวนิดหนึ่งนะคะนี่ได้แล้วค่ะ น่ากินใช่ไหม ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกจานเลยนะคะ พอดีวันนี้มีสมาชิกมาทานข้าวด้วยที่บ้านเนาะ อันนี้เนี่ยจะใช้เป็น อ่า สติกเกอร์ที่กินได้นะ มันทำมาจากเจลาตินกับแป้งข้าวโพดค่ะแม่ๆ วิธีใช้ก็ง่ายมากเลย ก็แค่ลอกแล้วก็แปะลงไปบนอาหารเลยนะคะ นี่ ลอกเบามือนิดนึงนะ เพราะว่าเขาแบบอ่อนบาง เซนซิทีฟมากเลย แปะแปะแปะลงไปนะ แล้วก็เริ่มจัดตกแต่งอาหารเหมือนกันได้เลย ก็ทานแบบเดียวกันนะเนาะ นี่ แซลมอนเทอริยากิของเรานะจ๊ะ ใส่ลงไป อย่าลืมโรยงาขาวนิดนึงนะ แล้วก็ใช้พิมพ์กดกดกดเหมือนเดิมก็จะได้ไข่แดงเจียวนะคะ นี่วางลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว โรยงาขาวเหมือนเดิมจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะเข้ามาชมคลิปแม่นะคะ ใครดูแล้วเนี่ย อยากจะให้กำลังใจจะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆ ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ